มา เอาเอา เอาเอาเอาตะกุยกันใหญ่ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาชม สวนของชาวบ้านนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าเช้าเนาะ จะไปชมอะไร ดู ดูรอบบริเวณนะคะ เป็นจะเป็นป่านะคะทางนี้จะเป็นป่า เป็นป่ากับมีที่นาที่ยัง เพิ่งไถเนาะ อันนี้โอ้อันนี้เพิ่งมาเจอ อันนี้ก็เป็น เป็นสระ สระส่วนตัวของเขานะคะ ไม่มีน้ำนะคะ ไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำเลยนะคะ เขาคงยังไม่ตื่นหรือเปล่า <laughs> อ๋อ พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วนะคะ แสงสีทองนะคะเพื่อนๆ แสงสีทองกำลัง ฉายมาแล้วนะคะ ไวๆข้ามมาจากฝั่งโน้นนะคะ ตรงกลางจะเป็นคลองนะคะ ข้ามมา ข้ามมาเพื่อที่จะพาไปชม สวน สวนพริกนะคะ บ้านนี้มีใครอยู่ไหม ไวๆก็ละลาบละล้วงมานะ บ้าน บ้านหลังเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใน ข้างหน้าจะเป็นป่า สาธุเนาะ สาธุ ข้าพเจ้าขอ ผ่านมาด้วยเด้อ อ๋อมีหมาด้วยนะ เอาวิ่งเลย วิ่งเลยไม่รู้ขนลุกเลย ขนลุกเลย อ๋อ นี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงนี้นะคะ ป่าไม้ใหญ่ด้วยเนาะ ข้าพเจ้าขอละลาบละล้วง ล่วงเกินเด้อ ข้าพเจ้าขออนุญาต เดินเข้ามาถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะ ต้น ต้นสะเดานะคะเพื่อนๆ ต้นสะเดา ดูจากลาย หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู สะเดานะคะเพื่อนๆจ๋า โห สะเดาใหญ่ด้วย ดูดิคะ ลำต้นของสะเดานะคะเพื่อนๆ ดูดิคะ ลำต้นของสะเดาเนาะ ดูดูความสูงด้วย เอาว่าเป็นร่มเลยนะคะ โอ้ สะเดา บริเวณเป็นร่มได้ดีมากนี่ไงใบสะเดาเจอแล้ว สะเดาค่ะ ตกลงคือสะเดานะคะ ส่วนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกฐินนรงค์นะคะ กฐินนรงค์เนาะ วันนั้นเคยพามา ผ่านมาครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ ละเอียดขนาดนี้นะคะ อันนี้คือต้นสะเดานะคะ ร่มของต้นสะเดาเนาะ ไปเราไปตรงนี้ดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ ข้างหน้าน่ะโดน ฝน เอ้ยโดนแดด กระหน่ำเนาะกระหน่ำไม่ใช่ฝนนะคะ คือแดด แดดเผาไหม้หมดเลยนะคะ ต้นพริกนี่ไงคะ ป่าพริกที่ใบใบเคยพามา ชมเมื่อ อ่าหลายเดือน นับเป็นเวลาเป็นร่วมเดือนเนาะ อ๋อ นี่คือผักอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะแวะกลับมาชมตรงนี้อีกทีนึงนะคะโหอันเนี้ยฟื้นจากฟื้นจากอ่า แดดนะคะ ยังมีอยู่ต้นนะคะ ที่ฝนลงมามั้ง โอ้นี่ไง ส่วนตรงนี้นะคะป่าพริกป่าพริกที่พายเคยพามาชมนะคะ ที่ยัง ก็ยังอยู่ใน สภาวะแบบนี้นะคะ บางต้นก็ฟื้นนะคะ บางต้นก็ฟื้นเนาะเมื่อโดนฝนเนาะ ปะปลายนะคะ อันนี้คืออะไรแม่โก้ นี่ไง ผักที่ใบใบเคยพามาชมเนาะโอ้อันนี้เขาจะปลูกไว้เฉพาะให้สัตว์เลี้ยงมั้ง เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ที่ใบใบเคยบอกว่าเขาเอาไปต้มให้ให้หมูนะ นะคะเขาจะปลูก ปลูกเยอะเลย ผักอะไรนะ ผักอะไรนะ ไม่รู้ชื่อเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังต้องมาถามเจ้าของสวนเขาก่อนว่า เขาชื่อผักอะไร ปลูกเยอะด้วยนะคะ ปลูกเยอะเลย เป็นร่องเลยนะคะ หรือว่าเขา อืม ก็ปลูกเป็นเป็นสวนเลยนะคะเพื่อนๆ มีศาลพระภูมิคุณตาด้วย ขออนุญาตคุณตาแล้วนะคะ นี่ไงคะ เดี๋ยววายจะพามาชมเนาะ เดี๋ยววายจะพามาชมผักอะไร แต่ก็มีผักขมนะคะ ผักขม ผักขมบ้านขึ้นปะปลายเยอะเลยแหละ นั่นแน่นอนค่ะ เขาคงจะต้องเอา ไว้ให้สัตว์เลี้ยงจริงๆนะคะ เพราะว่ามีผักขมเนาะ ผักขมจะเป็นแบบเดียวกันนะคะ กับผักที่วายวายบอกนะคะ ว่าใช้ต้มให้สัตว์เลี้ยงก็คือหมูนะคะ แต่นอกนั้นจะเป็นวัวควายไหม อันนี้ก็ น่าจะได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ใบของเขานะ วายวายไม่รู้ชื่อเนาะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักชื่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปไวๆด้วยนะคะ เป็นการ อ่า บอกกล่าวกันเนาะ ให้เพื่อนๆคนอื่นก็ได้รู้ด้วยเนาะ อืม ปลูกเยอะเลยนะคะ ปลูกเยอะเลย ปลูกเยอะเลย ใช้พื้นที่พอประมาณนะคะ ใช้พื้นที่พอประมาณเนาะ นี่ไงสวนพริก เนี่ย ก็จะมีพริก เอ พริกบ้าน ดูจากลักษณะใบนะคะ ตรงนี้จะเป็นพริกบ้านจริงๆด้วย นี่ไง นี่ไงนะคะ ดูจากลักษณะใบนะคะ จะเป็นพริกบ้านเนาะ ไม่เหมือนพริก พริกตรงป่าที่ข้ามมาจะเป็นพริก พริก อ่า ชื่ออะไรก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นพริกบ้านนะคะ ก็ ประมาณนึงนะคะ กับเท่าๆพื้นใช้พื้นที่ ขนาดเดียวกันกับตัวนี้เลยนะคะ ที่ ที่ผ่านมานี้นะคะ โอ้ น้อยกว่า น้อย น้อยกว่านะคะ พริกจะ พื้นที่น้อยกว่านะคะ นี้เราพามาชมนะคะ พริก ตกลงก็คือพริกบ้านนะคะ โอ้ ทางนี้สวยมากเลย เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ต้นกำลังอวบอิ่มใหญ่เลยนะคะ นี่ไงคะ เพื่อนๆ สวยนะคะ สวย กำลังสวยนะคะ ปลูกหน้าฝนด้วย ทนทนด้วยนะคะ แต่คิดว่าน้ำมันคงไม่มาท่วมเนาะ ถ้าเป็นพริกบ้านเนี่ย ไม่เคยมีประวัติท่วมตรงนี้นะเท่าไหร่ เพราะที่ที่สูงนะคะ พื้นที่ติดบ้านเนี่ย ตรงนี้จะสูง สวยนะคะ สวยสวยสวย สวยมากเลย อ่า ก็จะมี อ่า นกกาเริ่มออก จากรังรังแล้วนะคะ ก็ยังคลุมเครือนะคะ เพราะว่ามืดมืดนะคะ เพราะว่ายัง ยัง ยังเช้าเช้ามืดอยู่นะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชม วายสไตล์บ้านๆพาชมแต่เช้าตอนเช้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ